สวัสดีครับ ครูบาอาจารย์ พี่ๆน้องๆเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกท่านครับ วันนี้ รายการ ช่องมหาส่องพระบ้าน ของพ่อใหญ่มหามีโอกาสมาพบปะแลกเปลี่ยนประสบการณ์กับเพื่อนๆอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ สบายๆอีกหนึ่งวันนะครับ มาเจอกันในวันหยุด วันอาทิตย์ ที่ ยี่สิบสอง เดือนพฤษภาคม พุทธศักราช สองพัน ห้าร้อยหกสิบห้า เป็นวันหยุด อากาศเย็นสบายในยามเช้า เพื่อนๆบางท่านก็ กำลังเดินทางไปทำธุระ บางท่านก็ กำลัง จิบกาแฟ ดูข่าวเหตุการณ์บ้านเมือง ข่าวสารทั่วไป ช่วงนี้อยู่ในช่วงของ การที่เราจะต้องเฝ้าระวัง โควิด เราก็ต้องดูแลสุขภาพของเราให้ดีนะครับ เราจะไปทำธุระที่ไหน ไปทำอะไรก็ ขออย่าได้ ละเลยสติให้มีสติอยู่ทุกเมื่อนะครับ เรา กินของร้อนช้อนกลางล้างมือ ก็ปลอดภัยนะครับ เป็นภัยใกล้ตัว ตอนนี้เราก็มักจะลืมมักจะไม่ค่อยใส่ใจกันแล้ว ถือว่าเป็นเรื่องธรรมดาไปแล้วนะครับ อันที่จริงเป็นภัยใกล้ตัวนะครับ ไม่ธรรมดาสำหรับโควิด เราก็ดูแลสุขภาพของเราให้ดีนะครับ วันนี้พ่อใหญ่มหาได้นำ พระ สมเด็จวัดระฆัง ยุคต้นบล็อกพิมพ์ของช่างหลวง สิทธิการโยธาลักษณ์นะครับ เรียกว่าเป็นองค์ แช่น้ำมนต์นะครับ ผ่านศึก ในการ แช่น้ำ นำน้ำมาดื่มกิน หรือว่าฝนทำยา ในคราวครั้งหนึ่งเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสิบหก หลังเจ้าบุคคลท่านได้มรณภาพไปได้ หนึ่งปีก็เกิดโรคหาขึ้นนะครับ โรคหาขึ้นที่พระนคร ผู้คนก็ล้มตาย ตายจำนวนมากนะครับเพื่อนๆ ว่ากันว่านี่ เอาศพไปทิ้งที่ภูเขาทองนี่ อีแร้งอีกามารอจับจิกกินซากศพเลยทีเดียวขนาดนั้นนะครับ ฝั่งธนชาวบ้านก็ฝัน ฝันว่ามีหลวงตาแก่ๆองค์หนึ่ง ใส่จีวรคร่ำคร่า มาบอก ให้เอาพระที่ให้ไปนะมาแช่น้ำฝนทำยาดื่มกินจะได้หาย ตื่นขึ้นชาวบ้านก็พากันมานั่งโซเลกันว่าที่ฝันนี่เป็นใครกันพระมาจากที่ไหน คิดไปคิดมาคลับคล้ายคลับคลากับ หน้าตาของเจ้าพระคุณสมเด็จนะครับ ก็เลย คิดว่าคงใช่แล้ว เจ้าพระคุณท่านมาเข้าฝันแล้ว ก็เอาพระที่ให้ไปเนี่ยพิมพ์ต่างๆปางต่างๆเนี่ย มาแช่น้ำ แล้วก็ฝนทำยาก็หายจากโรคหาขึ้นในบัดดลนะครับ ก็เป็นเรื่องที่แปลกประหลาดนะครับเป็นเรื่องที่มีมาใน สมัย ต้นกรุงรัตนโกสินทร์ได้เล่าไว้ในตำนานเลยทีเดียวเรื่องนี้นะครับ ดังนั้นการเอาพระไปแช่น้ำ ทำน้ำมนต์ดื่มกินจึงมีเรื่องเล่า มาหลายชั่วอายุคนนะครับเพื่อนๆเราก็พิจารณาด้วยใจอันแยบคายนะครับ นี่คือพุทธคุณโดยแท้นะครับ เรา จะทำอะไรถ้าเราไม่ประมาทนะครับเพื่อนๆเรามีศรัทธา ดัง ปัจฉิมวาจา ที่พระพุทธองค์ทรงตรัสไว้ เมื่อวาระสุดท้ายของชีวิตที่ เมืองกุสินาราเมื่อครั้งที่พระองค์ปรินิพพานว่า หันตธานิภิกขเว อามันติยายะปิโกขยธัมมาสังขาราอัปปมาเนนะสัมมาเทถะ เห็นไหมครับ การ พิจารณา ธรรมทั้งหลายมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา การมีสติอยู่ทุกเมื่อเนี่ย เราก็จะไม่พบภัยพิบัติ เห็นไหมครับ ก็หมายถึงว่า ให้เราพิจารณาอยู่ทุกเมื่อถึงแม้ว่าเรามีพุทธคุณสมเด็จอยู่ที่คอเนี่ยเราก็เป็นผู้ไม่ประมาทนะครับ เนี่ยเจ้าบุคคลสมเด็จท่าน ท่านให้ปริศนาธรรมกับเรานะครับเพื่อนๆนี่คือ พระพุทธรูปนะครับนี่ บึกบึนเข้มขรึง ดูแล้วน่าเกรงขามนะครับ พระพุทธรูปนี่ปางนี้ก็เรียกว่าปางเรียกว่าพิมพ์พระประธานนะครับ พุทธศิลป์ก็สมัยอู่ทอง พระพักตร์นี้เป็น เป็นผลมะตูมนะครับคางแหลมเหมือนกับหัวตะกแตนนะครับเพื่อนๆเราเห็นเหมือนเหมือน หัวตะกแตนนะครับ คางแหลมเลยทีเดียว เกศนี้จดนะครับเกศนี้จดที่ซุ้มระฆัง เราจะเห็นไหลตกทั้งสองข้างนะครับเนี่ยมหัศจรรย์นะครับนี่ ไหลตกทั้งสองข้างเลยทีเดียว เราก็เห็น ปลายพระบาทเนี่ยตรงกับมุมข้อศอกนี้นะครับนี่ปลายพระบาทเห็นไหมครับเนี่ย แล้วก็ ดูลักษณะพระอุระนี่พึงผายนะครับ พึงผาย เราเห็น เส้นผ้าทิพย์ หรือเส้นผ้านิสีธนะเนี่ย เรือนรางนะครับเพื่อนๆเห็นไหมครับเนี่ย สวยงามนะครับ แล้วเราก็เห็นฐานนะครับ ฐาน คมชัดนะครับถึงแม้ว่าจะดูลักษณะการโดนน้ำกัดกิน ก็ยังเหลือความชัดเจนให้เห็นเห็นไหมครับนี่ แล้วก็ ฐานสิงห์นี้เป็นลักษณะ เชิดหัวขึ้นบนเรือสำเภานะครับ แล้วก็ ใต้ฐานก็ลดหลั่นกันลงมาเห็นไหมครับเพื่อนๆนี่ดูงดงามนะครับ ฐานสิงห์ก็คมชัดดูลักษณะสีผิวเนี่ยเหมือนสีน้ำตาลไหมนะครับ เนื่องจากว่าแช่น้ำนะครับแช่น้ำแช่น้ำนาน เอกลักษณ์ของบล็อกพิมพ์องค์ หลวงศิษย์เนี่ย ท่านก็จะ ซุ้มระฆังก็จะมนนะครับมนอวบใหญ่นะครับ มนอวบใหญ่ ถ้าเป็นเอกลักษณ์ของ หลวงวิจารณ์เจรไนย ก็จะอ่อนช้อยชะมดชม้อยเรียวงามนะครับ แล้วก็ ถ้าเป็นของช่างหลวงวิจิตรนฤมลก็จะ อ่อนช้อยเรียวงามเช่นกันนะครับแต่ว่าพระพักตร์นี้ก็พุทธศิลป์ก็แตกต่างกันนะครับเพื่อนๆ ถ้าเราสังเกตนะครับ องค์หลวงสิทธิการโยธารักษ์เนี่ยท่านจะใหญ่เหมือนผลมะตูมนะครับคางแหลมนะครับ แต่ถ้าองค์หลวงวิจารณ์เจรไนยก็เป็นเหมือนใบโพธิ์ข้าวหลามตัดเลยนะครับสี่เหลี่ยมข้าวหลามตัดเลยนะครับ แต่ถ้าเป็นของหลวง วิจิตรนฤมล ก็จะมาแบบ เป็นวงรีนะครับเหมือนเหมือนไข่นะครับเหมือนรูปไข่ เป็นเช่นนั้นนะครับ ดังนั้นเมื่อ เราเจอพระพุทธศิลป์ก็จะแตกต่างกันแล้วก็สังเกตนะครับ ส่วนซุ้มระฆังเนี่ยแน่นอนนะครับ แต่ละช่างหลวงก็จะมี ความงามที่ไม่เหมือนกันครับอย่างองค์นี้เพื่อนๆดูนะครับนี่ แช่น้ำมนต์ มานานนะครับเราก็เห็นลักษณะการเปลี่ยนแปลงที่ เหมือนโดน น้ำเสาะน้ำ กินน้ำกัดจนเป็นหลุมเป็นบ่อเล็กๆนะครับผุดขึ้น นะครับ ถ้าเราดูใกล้ๆเราก็อาจจะเห็นเป็นบ้างนะครับเพื่อนๆอย่างนี้นะครับ เราก็จะเห็นเป็นลักษณะ เป็นหลุมเป็นบ่อนะครับเพื่อนๆนี่ ชัดเจนนะครับนี่ เยอะนะครับ นี่เราเห็นเป็นหลุมเป็นบ่อ ค่อนข้างชัดนะครับนี่ เพื่อนๆดูถ้าดูรายละเอียดก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับนี่ ดูแล้วเป็นเป็นเนื้อที่ ละเอียดนะครับ เป็นปูนเปลือกหอย ปูนเปลือกหอยสุกนะครับ เวลาเราสังเกตนะครับเราก็ดูเนื้อหา มวลสารที่เป็นผงพุทธคุณผงมหาราชผงปัตมัง ผงอิติเจผงตรีนิสิงเหนะครับที่อยู่ในเนื้อพระนะครับเป็นเป็นส่วนมากนะครับ แล้วก็พระในยุคต้นนี้ น้ำมันตังอิ๋วนี่ยังไม่มีนะครับนี่ยังไม่มีมาก็จะมีพวกน้ำอ้อยเหมือนน้ำอ้อยเคี่ยวนะครับ เหมือนน้ำอ้อยเคี่ยว ที่เป็นพวก ยางไม้ก็มีนะครับพวกยางจิกยางลังยางนายางชันเรือ พวกนี้จะเป็นตัวเพิ่มตัวเสริมเข้ามานะครับ เมื่อเราดูด้าน หน้าอย่างนี้แล้วเราก็มาดูด้านหลังนะครับ ดูด้านหลัง เห็นไหมครับด้านหลังเนี้ย ด้านหลังนี่เป็นแบบ น้ำตาลไหมเลยนะครับเพื่อนๆเนี่ย เห็นไหมครับ เราเห็นเป็นลักษณะ ที่ ด้านหลังของท่านเนี่ยมีรอยปีแยกนะครับเพื่อนๆสังเกตดูนะครับเนี่ย รอยปีแยกนะครับ รอยปีแยกเราเห็นก้อนเห็นไหมครับนี่ก้อนก้อนผงพุทธคุณนะครับนี่ อันนี้คือเป็นเป็นเม็ดหินนะครับเพื่อนๆนี่คือเม็ดหินนะครับนี่ เรียกว่าเม็ดพระธาตุเลยนะครับนี่แปลกมากเลยนะครับ นี่คือเม็ดเหล็กไหลไผ่ดำนะครับดำๆเม็ดเหล็กไหลไผ่ดำดูเนื้อท่านเหมือนเหมือนเนื้อผิวดวงจันทร์เลยนะครับเพื่อนๆเห็นไหมครับ เหมือนเนื้อผิวดวงจันทร์เลยนะครับ ที่แปลกประหลาดก็คือนี่แหละครับนี่เป็นเป็นหินนะครับนี่เป็นคล้ายๆกับ เป็นหินอ่อนนะครับ เราเรียกว่าเม็ดพระธาตุนะครับนี่เพื่อนๆชัดเจนเลยนะครับนี่ แปลกมากแต่จันมากนะครับนี่ กลายเป็นหินอ่อนไปแล้วครับองค์นี้ เพราะว่าอยู่ในน้ำนานแช่น้ำนานปฏิกิริยาทาง เคมีนะครับ ทำให้เนื้อพระเนี่ยกลายเป็นหินอ่อนไปนะครับ เพื่อนๆดูนะครับนี่ ความงาม เอกลักษณ์และก็ศิลปะพุทธศิลป์ ที่ แช่น้ำนานนะครับเราเชื่อว่า เราเชื่อว่า องค์ท่านเนี่ยรักษา รักษาโรคได้นะครับ ปัจจุบันนี้โควิดก็คงจะเป็นนี่แหละครับสมัยก่อนอหิวาตกโรคนะครับ โรคที่มีพิษร้ายเพียงดังว่าพิษงูเห่า ปัจจุบันเนี่ยที่พระใหญ่มหาได้บอกข้างต้นคือโควิดเนี่ยถ้าเรามีศรัทธาเราเชื่อมั่นนะครับ เราศรัทธาในพระองค์ท่านก็ นำ เนี่ยพระนี่มาแช่น้ำนะครับแช่น้ำฝนทำยาเหมือนดังคนในสมัยก่อนนะครับนี่เพื่อนๆดูนะครับ งามและคลาสสิกมากนะครับดูด้านข้างสิครับเนี่ย ไม่เป็นคมสันนะครับนี่มนทื่อเลยนะครับเนี่ย เป็น เป็นพุทธศิลป์ที่มีความงามเฉพาะตัวนะครับ ของแต่ละช่างหลวง เราดูด้าน หลังกันแล้วเรามาดูด้านข้างกันบ้างเป็นไงครับด้านข้าง ด้านข้างนี่ก็เพื่อนๆดูนะครับนี่เห็นไหมครับ เป็นลักษณะการปาดจากด้านหน้าไปด้านหลังนะครับ คมชัดนะครับ ร่องรอยคือไม่สกปรกไม่เลอะเทอะนะครับคือสะอาดนะครับ เหมือน ธรรมชาติสร้างขึ้นมานะครับไม่ได้ปรุงแต่งแต่ประการใดนะครับเพื่อนๆดูด้านหน้านะครับเนี่ย องค์แช่น้ำมนต์นะครับ สวยและคลาสสิกคัมภีรภาพนะครับลึกซึ้งดูแลฉ่ำดูแล้วนุ่มนวลตานะครับ เพื่อนๆดูสังเกตตรงนี้นะครับเจตเนี่ย ตกท้องช้างนะครับที่ครูบาอาจารย์ท่านว่านะครับ ยุบไปหาเนื้อพระสะบัดขึ้นมาพาดผ่านซุ้มระฆังเห็นไหมครับ งดงาม งดงามมีเอกลักษณ์เฉพาะตัว ถ้าเราดูจากด้านบนลงไปอย่างนี้นะครับเพื่อนๆเราสังเกตนะครับ เราสังเกตว่าเนื้อ นอกเหนือซุ้มระฆังตรงนี้นะครับเนื้อพระเนี่ย ท่านจะยกตัวสูงนะครับเพื่อนๆยกตัวสูงขึ้นนะครับ มันจะไล่กันลงมานะครับเนื้อด้านในซุ้มระฆังนี่จะต่ำนะครับ แปลกมหัศจรรย์นะครับต่ำ แล้วเนื้อเนื้อในซอกรักแร้เนี่ยของท่านเนี่ย ก็จะต่ำลงไปอีกนะครับลักษณะอย่างนี้ เห็นไหมครับ สวยงาม เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัว นะครับของแต่ละช่างหลวงท่านทำแต่ก็อยู่ภายใต้โจทย์ของเจ้าบุคคลสมเด็จที่ท่านบอก ก็คือ พระพุทธรูปนะครับ เนี่ยอยู่บนสามฐาน ฐานของศีล ฐานของสมาธิฐานของปัญญาเรียกว่าสามฐาน ศีลก็แปลว่าปกตินะครับนี่ เราเป็นผู้มีศีลเรา ไม่ผิดศีลห้าไม่ทำผิดกฎหมายเราเป็นผู้ปกติ สมาธิเรามีอาชีพการงานอะไรก็ทำของเราให้ดีที่สุดนะครับ ทำให้ดีที่สุด สติมุ่งมั่นตั้งใจนะครับมีปัญญาพิจารณาตรีตรองใคร่ครวญให้ถ้วนถี่นะครับ เราก็จะประสบแต่ความสุข ในการครองชีพตามอัตภาพของเรานะครับ เพื่อนๆดูแล้วเป็นไงบ้างครับถูกอกถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้พ่อใหญ่มหาช่องส่องพระบ้านด้วยนะครับขอบคุณครับ